คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับผมสวัสดีครับผม มื้อนี้เสน่ห์มาแล้วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพร ที่ผมซื้อมาปลูกไว้พี่น้อง สมุนไพรอย่างตาเสน่ห์เจ้าคือซื้อมาปลูก มันดีส่ำใดตาเสน่ห์มันก็สิพอรักษา โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อยู่พี่น้อง สมุนไพรตัวนี้หายากยากพี่น้องเอ้ย หาซื้อก็บ่อยากมีขายพี่น้อง ไปซื้อบ่ทันบ่ได้พี่น้อง เพราะมันมีจำนวนจำกัดและคนก็ใช้ดีคนนิยมใช้พี่น้อง ทั่วโลก ยอมรับสมุนไพรตัวนี้ว่ารักษาโรคได้ต่างๆนานาบำรุงธาตุบำรุงอาหารบำรุงธาตุบำรุงร่างกายได้อย่างดีพี่น้อง หา ซื้ออยู่ซื้อกินได้พี่น้องเด้อถ้าหูจักและสมุนไพรตัวนี้คือกระชายดำพี่น้อง บำรุงธาตุ บำรุงฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงได้อย่างดีพี่น้อง ให้อารมณ์ทางเพศลดน้อยถอยลง ให้เข้ามาเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวผมสิขุดเบิ่งเด้อว่ามันสิน้อยมันสิหลายเท่าใด ผมซื้อมา50 บาทมาปลูกไว้ ว่ามันสิขยายพันธุ์ได้หลายเท่าใดปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อ ว่าละกามาขุดลงเบิ่งพี่น้องว่ามันสิ ได้หลายเท่าใดพี่น้อง โอ้ขยายได้หลายอยู่พี่น้องนี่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  เอาไว้ขยายพันธุ์ปีหน้าพี่น้องนี่50 บาทผมซื้อมาซ้ำนี้เลยพี่น้องนี่50 บาทนี่ เดี๋ยวมันสิได้หลายเท่าใดมาเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่อยากเป็นตัวนี้พี่น้องเลย บ่อยากเป็นตัวนี้ ฮะนี่หัวน้อยขนาดพี่น้องนี่ บ่กล้ากินแล้วมันน้อยปานนี่ ไว้ขยายพันธุ์ปีหน้าพี่น้องเลย นี่ เด้อพี่น้องเด้อ พาไปก่อน มันสิได้หลายเท่าใดพี่น้อง พี่น้อง ซับพี่น้อง พี่น้องโอ้ นี่พี่น้องนี่ นี่ ลายเติบอยู่พี่น้อง พี่น้อง พร้อมก้นมาได้กำหนึ่งพี่น้อง เอาไว้ขยายพันธุ์ปีหน้าพี่น้องนี่คือกระชายดำนะพี่น้องเด้อ ว่านกระชายดำพี่น้องเอ๋ย มันมีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่าง แม่นไผ ท่านชายท่านหญิง อารมณ์ทางเพศลดน้อยถอยลง กำลังทางเพศเสื่อม ให้ท่านหาว่านกระชายดำนี่ไปต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ มันจะซอยเสริมสร้างอารมณ์ทางเพศได้อย่างดี ซอยบำรุงหัวใจบำรุงเลือดของสตรี เจริญอาหารแก้หอบแก้หืดแก้ภูมิแพ้ได้อย่างดีพี่น้องเอ๋ย แก้โรคหัวใจสั้น ให้เป็นโรคหัวใจสั้นให้ต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งพี่น้อง ซอยบำรุงสายตา แก้สร้างในเด็กได้ดีพี่น้องเอ๋ยซอยอันบ่ให้ แน่นหน้าอึกพี่น้องภายแน่นหน้าอึกเอาไปต้มอยู่ต้มกินแก้รักษาแน่นหน้าอึกเลยพี่น้องเด้อซอยขับลม แก้ปวดท้อง แก้โรคท้องร่วงได้ดีพี่น้องแก้หอบแก้หืดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แก้โรคท้องบิดพี่น้องไผเป็นบิดให้ต้มอยู่ต้มกินเด้อพี่น้องเด้อกระชายดำในซอยท่านได้ แก้โรคกระเพาะ แก้อาการคัดเบาพี่น้องไผเป็นคัดเบาหรือเยี่ยวบ่อยๆหั่นล่ะพี่น้องต้มกินเด้อพี่น้องเด้อ อาการเยี่ยวบ่อยของท่านสิหายพี่น้องเอ้ย แก้อาการตกขาวของสตรีพี่น้องเอ้ย ช่วยขับประจำเดือนแก้มดลูกหย่อนยาน แก้ท้อง อืดท้องเฟ้อแก้ฝี อักเสบ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ยังเอามาทำไวน์ได้อีกพี่น้อง ช่วยให้ท่านผู้หญิง ผู้ชายกินดีห้ามข้อควรห้ามผู้หญิงมีท้องเด้อพี่น้องเด้อ ข้อควรห้ามผู้หญิงมีท้องห้ามรับประทานพี่น้องเอ้ยกระชายดำเนี่ย หรืออีกอย่างหนึงเขาเรียกว่าว่านพญานกยูงเด้อพี่น้องเด้อ ว่านพญานกยูงแต่คนบ่ค่อยรู้จักพี่น้องคนสิรู้จักแต่ในนามของว่านกระชายดำพี่น้อง สรรพคุณที่สุดยอดคือจำผมไล่ให้ฟังหั่นแหละพี่น้องบำรุงธาตุบำรุงร่างกาย แก้ซอยลดอาการอักเสบแก้อ่อนเพลียเพลียแรง ซอยบำรุงเสริมสร้าง อารมณ์ทางเพศ ซอยเพิ่มให้ เลือดหมุนเวียนได้ดีพี่น้องถ้าเลือดหมุนเวียนได้ดีร่างกายเฮาก็ดีพี่น้องเอ้ย ซอยบำรุงทุกส่วนของร่างกายเลยพี่น้องเด้อ ซอยความลดความดันซอยลดความดันซอยลดเบาหวาน บำรุงหัวใจ เป็นยาอายุวัฒนะอีกพี่น้อง ซอยสลอความเก้เด้อพี่น้องเด้อที่สำคัญหัน จังอีกอย่างนึงเป็นว่านคงกระพันชาตรีพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ตากแห้งดองเหล้าพี่น้องบำรุงธาตุบำรุงกำลัง บำรุงพันธุ์ของสตรี บำรุงประสาทบำรุงสมองซอยให้นอนหลับได้ดีพี่น้อง เพิ่นสิเป็นยานอนหลับได้ดีเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่าง สมุนไพรทุกตัวก่อนกินก่อนใช้ก็ให้ท่านศึกษาดีๆบางคนแพ้สมุนไพรบางคนก็บ่แพ้ ก่อนกินก่อนใช้ให้ศึกษาถามท่านผู้รู้ หมอประจำหมู่บ้านท่านหมอแพทย์แผนไทยหมอแผนโบราณ ก่อนกินก่อนใช้ก็ศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ก็กินแล้วก็ให้ ร่างกายอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้อง ให้หายจากโรคจากภัยต่างๆนานาครับผมขอบคุณครับผม